สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลง patch Professional Patch เวอร์ชัน3.3 นะครับ ก่อนที่คุณจะลง patch Professional Patch เวอร์ชัน3.3 ตัวนี้ คุณต้องลง patch Professional Patch เวอร์ชัน3.0 3.1 แล้วก็ 3.2 มาก่อนและเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถลง patch Professional Patch เวอร์ชัน3.3 ตัวนี้ได้ ต้องลง 3.0 3.1 แล้วก็ 3.2 มาก่อนแล้วเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะทิ้งลิงก์โหลดตัวนี้ให้นะครับ วิธีการโหลดก็ทำตามผมได้เลยฮะผมทิ้งลิงก์โหลดตัวนี้ให้นะครับ ให้คุณคลิกเข้ามาเลย จากนั้นให้คุณ นี่คลิกตรงนี้นะครับ free download คลิกตรง free download เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจครับเพราะลิงก์นี้เวลาแบบกดแบบพวกอะไรกดครอบมันไม่ได้ครอบลิงก์หรอกแต่เวลากดเข้าหาเว็บ ของมันอ่ะมันจะชอบเด้งไปหน้าอื่นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ จากนั้นให้คุณรอ 30 วิตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนมันเสร็จเลยแล้วกันแล้วเจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ 30 วินะครับ จากนั้นให้คุณติ๊กตรงนี้เลย I'm not a robot I'm not a robot ตรงนี้นะครับให้คุณติ๊กมาเลยครับ มันก็จะถามฮะ street sign โอเคก็ อย่างนี้เลยฮะ แต่ละคนนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะฮะคุณได้แค่ดูนะครับว่าอังกฤษมันพูดถึงอะไรฮะ จากนั้นนะครับให้คุณ คลิกตรงนี้เลย Case Download Link โอเคครับ คลิกเข้า Case Download Link Case Download Link เข้ามา Case Download Link นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณ ติ๊กตรงนี้เลยฮะ ไม่ใช่ติ๊กดิ เข้ากดเข้าไปตรงนี้เลย click here to download มันจะเขียนว่า PES Professional Patch 2017 เวอร์ชัน3.3 นะครับ คุณจะโหลดคุณก็คลิกตรงนี้นะครับ click here to download คลิกไปเลย แต่ผมโหลดแล้วนะครับ ผมเลยจะไม่โหลดซ้ำนะครับ สมมติว่าคุณกดดาวน์โหลดแล้วโหลดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะได้ไฟล์ WinRAR ตัวนี้มา จากนั้นคุณทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก extract to แตกไฟล์เลยครับ คุณก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ จากนั้นคุณเข้ามาเลย และให้คุณทำการคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ run as เลยครับ โอเครอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะได้คุณกด next เลย อันนี้ก็หาได้เกมที่คุณติดตั้งครับ หาได้เกมที่คุณติดตั้งเลย แล้วก็หาคำว่า PES 2017 แล้วก็โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ หาได้เกมที่คุณติดตั้ง เลือก PES 2017 จากนั้นกด install ไปเลยครับ แล้วก็ลองมาติดตั้งนะครับตรงนี้ โอเค แค่นี้ก็เสร็จฮะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออก แล้วก็ finish เลย จากนั้นนะครับให้คุณทำการเปิดโปรแกรมยัดไฟล์เลยครับ เปิดโปรแกรมยัดไฟล์เลย แล้วก็วิธีการยัดไฟล์ก็ดูตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู วิธีการยัดไฟล์หรือว่าจะดูด้านนี้ก็ได้ เอาง่ายๆติ๊กตามนี้เลยนะครับ หรือว่าติ๊กตามผมด้านนี้เลยก็ได้อ่ะก็เปรียบเทียบดูครับว่าตรงหรือเปล่า โอเค ก็ตรงนะฮะ อันนี้ผมมันจะมี 14 ตัวนะครับ ที่ตามภาพผมก็ 14 ตัวนะ ถึงเวอร์ชัน 3.3 ของ Patch Pro นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น no DLC นะครับ อย่าลืมหาในเกมที่คุณติดตั้งเลือก PES 2017 เข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันหาในเกมที่คุณติดตั้ง เลือก PES 2017 เข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลด ถ้าเจอ DP ไฟล์นี้คุณกด DP ไฟล์นี้แล้วกด Open เลย แล้วก็ยัดไฟล์ตามนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องหมายถูกเนี่ยจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ฮะ มันไม่ทำอะไรให้เสียหายนะฮะ แต่ก็ติ๊กไปเถอะแล้วก็ยัดไฟล์เลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ รายละเอียดอัปเดตของ Patch Professional Patch เวอร์ชัน3.3 มันก็จะเข้าไปในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดใต้คลิปเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ก็อัปเดตมันก็เยอะพอสมควร มันก็ไม่เชิงว่าเยอะแต่มันก็พอเยอะพอสมควรนะฮะ ก็เล่นได้แน่นอนครับ 100%ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ